การฟอกเงินบ่ เกี่ยวกับการพนันบ่ ครับ ส่งเงินไปตรวจ ลองคิดถึงความเป็นจริงเบิ่ง ส่งเงินไปตรวจ มันสิไปตรวจแนวใด อันเงินนะครับ เงินก็คือเงินเนาะ เงินอยู่ในบัญชีเฮาแม่นบ่ครับ เขาบอกว่าเฮาต้องโอนเงินในบัญชีเฮาไปให้เขาตรวจก่อน เงินในบัญชีเฮา เวลาเฮาเอาเงิน 5 บาท หรือ 100 บาท หรือ 1,000 บาทของเฮานี่เนาะ เป็นธนบัตรของเฮานี่ล่ะ เอาเขียนชื่อไปเลย ครับ ชื่อนายประพันธ์เลยล้านหนึ่งนี่ เขียนทุกใบเอาโลด บ่ขี้คร้านเขียนไปเลย ล้านหนึ่ง เอาไปเข้าธนาคาร เอาไปฝากธนาคาร มื้ออื่นมาผมไปเบิกเงินล้านหนึ่งของผมที่เอาเข้ามื้อนี้ พี่น้องเชื่อบ่ว่ามันบ่ได้ใบเก่าที่ผมเซ็นชื่อไว้ มันก็จะเป็นเงินธนบัตรใบอื่น ที่มันหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนมือกัน กลับมาหาผม ผมเอาไปฝากล้านหนึ่งมื้อนี้ มื้ออื่นผมไปเบิกมา มันบ่ได้ใบเก่าหรอกครับ มันก็จะเป็นเงินใบอื่น แต่ว่าคงจำนวนไว้ล้านหนึ่งคือเก่า แล้วเงินที่ผมฝากไว้ในบัญชีของผม มันอยู่ในธนาคารนะครับ อยู่มาเป็นปี เป็น 10 ปี อ้าว หรือ 6 เดือน อย่างต่ำผมฝากไว้ แล้วก็ผมโอนเงินออกจากบัญชีผมนี่ ไปให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์มันตรวจสอบ มันจะฮู้ได้จั่งใดครับ ว่ามันเป็นเงินที่ผมไปโกงมาแล้วผมเอาไปเข้าธนาคาร ผมไปค้ายาเสพติดมา ผมไปเล่นการพนันมา เงินก้อนนี้นะครับ เขียนชื่อไว้เลยเนี่ย นายประพันธ์ เอาไปเข้าธนาคาร แล้วเงินใบที่ผมเอาไปเข้า มันสิไปส่งไปให้พวกคอลเซ็นเตอร์มันตรวจได้จั่งใด แม่นบ่ล่ะ ลองคิดดีๆ เด้อพี่น้อง มันตั๋วทั้งเพเลยครับ คิดถึงความเป็นจริงก็เป็นไปบ่ได้แล้ว ครับ สิไปตรวจเงินอยู่ในบัญชีธนาคาร ก็มีแต่ให้เฮานี่โอนไปเข้ามันก่อน แล้วเงินที่มันไปเบิกออกมาตรวจน่ะ มันสิเป็นเงินก้อนเฮา ก้อนเดียวกันที่เฮาเอาไปเข้าบัญชีบ่ มันบ่มีทางอยู่แล้วครับ มันเป็นไปบ่ได้ ตรวจจั่งใดก็บ่พ้อ ถึงเฮาไปโกงมาแล้วเฮาเอาไปเข้าแบงก์ตรวจมันก็บ่พ้อครับ เขามีวิธีการตรวจอย่างอื่น เขาบ่ได้ไปตรวจเงินแบบนี้หรอกครับ ไปตรวจใบเงิน นับเงินแต่ละใบแต่ละใบนี่ ว่ามันมาแต่ไส มันมีกลิ่นยาเสพติดบ่ มันเกี่ยวข้องกับการพนันบ่ มันตรวจบ่ได้หรอกครับ คนละอย่างกันเนาะ อย่าไปเชื่อมัน อันนี้มาใหม่อีกแล้วครับบาดนี้ หลอกให้เฮาโอนเงินให้ อ้างแลกกับบัตรส่วนลดค่าอาหารเครื่องดื่ม เห็นบ่ครับ เดี๋ยวนี้สรรพสินค้า ศูนย์การค้า ห้องอาหารหรูๆ ดังๆ ก็เกิดขึ้นหลายหม่อง ในเมืองอุบลเฮานี่ก็หลายหม่องเลยครับ หรูหรากินแบบ โอ้โห ปานเมืองนอกเอาโลด ปานอยู่เมืองหลวงเอาโลดครับ เมืองอุบลเฮา ห้องอาหารหรูหรา ซื้อคูปองกิน แม่นบ่ครับ อาหารแบบบุฟเฟ่ต์กินบ่อั้น กุ้งตัวใหญ่ๆ เนื้อปลาแซลมอน โอ้ อาหารสดหลากหลาย ชาบงชาบูจั่งซี้ครับ หลายฮ้าน คนไปอุดหนุนครับ หัวหนึ่ง 500 600 แย่งกันกินเด้ครับ โต๊ะนี่ต้องสั่งต้องจองก่อน ซั้นบ่มีหม่องนั่ง กินกันเบิดมื้อเบิดเว็น มันก็สิมองเห็นติล่ะว่า โอ้ พี่น้องเฮากำลังบริโภค กำลังดื่ม กำลังกินกันแบบมีความสุข มันก็เข้ามาแล้วครับ แฝงตัวเข้ามา อ้างนั่นอ้างนี่เข้ามา ว่าเป็นตัวแทนของอาหารของภัตตาคารหรูหราหมาเห่า หลอกให้โอนเงินไปก่อนว่าจะได้รับบัตรส่วนลดค่าอาหารและเครื่องดื่ม โอนเงินไป 500 อาจจะได้บัตร 1,000 เอ้า ไผสิบ่มัก จ่าย 500 ได้ 1,000 แม่นบ่ครับ กินอาหารได้ 1,000 ส่ำว่าซื้ออาหาร ซื้อบัตรอาหาร 500 แต่ว่ากินได้ 1,000 ได้กำไรเพิ่นว่าตั๊ว หรือซื้อ 1,000 จ่ายไป 1,000 ได้กลับมา 2,000 หรือกลับมา 1,500 จั่งซี้ครับ เฮาก็เห็นแก่กำไร เห็นแก่กิน เห็นแก่ประโยชน์นะครับ เห็นบ่ล่ะ ก็ไปผ่านนี่แหละครับ ช่องทางไลน์ เมื่อผู้เสียหายพบเห็นมันดีดขึ้นมา มันเด้งขึ้นมา เกิดความสนใจ บ่ได้ลังเลจักเม็ดว่าเขาสิตั๋วสิต้มเด้ ก็เลยไปกินเหยื่อเขา ให้เฮานี่สมัครเป็นสมาชิก ให้ร่วมกิจกรรม แล้วก็เพื่อจะรับบัตรลดค่าอาหารเครื่องดื่ม หรือมีเงินตอบแทนให้ เฮาหลงเชื่อบาดนี้ครับ เห็นแก่กินหลาย โลภนะครับ ถ้าคิดว่ามีเงิน 500 เฮาก็จะไปซื้อกิน 500 มันก็แล้ว มีเงิน 500 แต่ว่าเขามาตั๋วให้สมัครสมาชิก สมาชิก 100 หนึ่ง 200 300 ว่าไป เราได้บัตรแลกอาหารแลกเครื่องดื่มมาเป็นพันจั่งซี้ เห็นบ่ เกิดความโลภบ่เด้ ว่ามันได้หลายขึ้นกว่าเงิน 500 ที่เฮาจ่ายมันไป บัตรสมาชิกจะมีคุณสมบัติแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ บัตรสีนั่นสีนี่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้ ก็หลงกลเขานะครับ พี่น้องเชื่อบ่ว่าที่จอดรถในสรรพสินค้า ศูนย์การค้าใหญ่ๆ อยู่ UBON ก็มี บ่ต้องไปออกชื่อเขาหรอก ท่านจะเอาไปจอดนี่ ท่านต้องมีบัตรเด้ครับ คือเขาจะกันไว้ส่วนหนึ่งสำหรับผู้ที่มีอันจะกิน มีรถหรูดูดี แล้วก็ขี้คร้านไปแย่งมนุษย์จอด ไปยามใดได้จอดยามนั้น บางเทื่อเสาร์อาทิตย์หรือโรงเรียนปิดเทอม ผู้ปกครองพาเด็กน้อยไปเที่ยวหรือหน้าเทศกาลครับ หม่องจอดรถบ่มีเด้ เต็มเบิดเลยครับ จักสิไปจอดไส แต่ว่าไผมีบัตรนะครับ บัตรของเขาอะ ต้องเสียเงินเลยครับ ต้องเป็นสมาชิกเขา ท่านต้องซื้อของที่นี่ ที่นี่ ที่นี่ แล้วก็ไปสมัครสมาชิก แล้วเวลาที่จอดรถเอาบัตรโชว์เขา รปภ. หรือยามเขาก็จะหาที่จอดรถให้ท่าน คนอื่นไปจอดบ่ได้เด้ คนอื่นต้องไปจอดหม่องอื่นที่เขาให้เป็นที่จอดรถรวมทั่วๆ ไป หม่องจอดรถเฉพาะเขาจะมีเหล็กมีหยังกั้นไว้เลย ส่วนมากก็จะเป็นผู้มีรถสวยๆ งามๆ หรูๆ หรือบางหม่องมีที่จอดรถซุปเปอร์คาร์ รถธรรมดาไปจอดบ่ได้เด้ ต้องตีความอีกว่ารถแบบนี้เป็นซุปเปอร์คาร์บ่ บางเทื่อรถแพงๆ แต่ว่าบ่เป็นซุปเปอร์คาร์ก็จอดบ่ได้ คันหนึ่งหลายล้าน แต่ว่าบ่เป็นซุปเปอร์คาร์จอดบ่ได้ อ้าว มันก็แยกจำนวนคน แยกประเภทของคนตั๊ว นี่สรรพสินค้า ผู้หรูดูดี ขับซุปเปอร์คาร์มาจอดได้ตลอด ผู้มีเงินมีคำเฮ็ดบัตรสมาชิกจอดได้ คนหลายปานใดก็จอดได้ พวกนาย ก นาย ข บ่มีบัตรหยังเลย ขี่เข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้า บ่มีหม่องจอด วนอยู่ 38 รอบ มันก็บ่ได้จอด บางเทื่อโมโหหนีเลย ที่จอดรถเต็มไปเบิดครับ ทั้งห้องใต้ดิน ทั้งข้างเทิง ทั้ง โอ้ ลอยฟ้า ทั้งหยังเต็มเบิดเลย สรรพสินค้า แย่งกันจอด เพราะคนไปใช้บริการหลาย นี่แหละครับ บางเทื่อเขาก็จะมาในรูปแบบนี้แหละ ถ้าเป็นสมาชิกเขาจอดรถได้ฟรี จอดได้ตลอด แสดงบัตรนี่กับเจ้าหน้าที่ เขาสิพาไปจอดรถหม่องสะดวก บ่ต้องย่างไกล คือบางเทื่อมันมีหม่องจอดอยู่แต่มันไกล พวกที่ขับรถหรูๆ มามันขี้คร้านย่าง พวกนี้ย่างบ่ค่อยเป็น มันต้องการลงจากรถปุ๊บ ขึ้นลิฟต์ ขึ้นบันไดเลื่อนเลยพวกนี้ คันขี่ไกลแน่นี่ถือว่าโลคลาส พวกจอดปุ๊บต้องเข้าในห้องแอร์ ขึ้นบันไดเลื่อนทันทีเลย ไปสังเกตเบิ่งที่ของพวกจอดรถหรูๆ นะครับ พวกเป็นสมาชิกเขา พวกมีเงิน มีบัตร มีหยังแบบผมว่านะครับ จอดรถปุ๊บบ่ได้ย่างไกลเด้ครับ ขึ้นเทิงๆ เลย ไปสังเกตเบิ่งครับ อยู่สรรพสินค้านี่ละ บ่ต้องไปออกชื่อเขาดอกครับ ตำรวจสอบสวนกลาง CIB ครับ เพิ่นก็เลยเตือนนะครับว่ามีการต้มตุ๋นหลอกลวงกันในลักษณะดังกล่าวแล้ว อย่าไปหลงเชื่อโดยเด็ดขาด ไปโอนเงินให้เขาก่อน แล้วเขาจะส่งบัตรพรีเมียมมาให้ เขาจะส่งโปรโมชั่นนั่นนี่นู่น ลดแลกแจกแถม กินฟรี บ่มีกำหนดอายุความ กินเมื่อใดก็ได้ แม่นบ่ครับ ท่านอย่าไปเชื่อเด้อครับ ตรวจสอบให้ละเอียดก่อน ถ้าเขาอ้างว่ามาจากสรรพสินค้านี่ ชื่อนี่ ท่านโทรไปถามเลยครับ สรรพสินค้านี่มีโปรโมชั่นอีหลีบ่ สมัครสมาชิกอีหลีบ่ ลดแลกแจกแถมอีหลีบ่ ซื้อ 1,000 กินได้ 2,000 อีหลีบ่ หรือไปคนหนึ่ง หรือไปสองคนจ่ายคนเดียว เห็นบ่ครับ ที่เขาโฆษณาบุฟเฟ่ต์ กินสองคนจ่ายคนเดียว มาสี่จ่ายสามจั่งซี้ เห็นบ่ แผนการตลาดเขา ถ้ามันเป็นของจริงมันก็ดี มันก็กำไรเฮาครับ แต่ส่วนมากมันตั๋วครับ ท่านต้องไปติดต่อห้องอาหาร ภัตตาคารให้มันชัดเจนนะครับ บางเทื่อพากันสมัครเบิดบ้านเลย สมาชิกผู้ละพัน ห้าคนก็ 5,000 เลยครับ เงินเข้ากระเป๋ามิจฉาชีพเสยเลยครับ ถ้าเจอมิจฉาชีพในลักษณะนี้ครับ กดถิ่มไปเลย อย่าไปสนใจ อย่าไป เสียรู้มัน แต่ว่าถ้าพลาดไปแล้วนะครับ โอนเงินไปแล้ว มันบ่ได้ตามที่มันโฆษณาประชาสัมพันธ์ ท่านก็แจ้งเบาะแสสายด่วนศูนย์ AOC 1441 ตลอด 24 ชั่วโมง แต่บางเทื่อเม็ดเงินมันหน่อยเนาะ 500 1,000 เฮาสิไปแจ้งนี่ล่ะ AOC โอ้ เสียเวลาเลยครับ 500 1,000 ก็ปล่อยให้มันกินเปล่าไปเลย บ่ค่อยนำกันนะ แต่ว่าลืมคิดพ้อว่า 500 1,000 ของคน 100 คน 1,000 คน 10,000 คนที่มันตั๋วต้มทั่วประเทศ มันเป็นเงินหลายปานใด แม่นบ่ครับ เฮาเสีย 500 เฮาขี้คร้านไปแจ้งความ ไปดำเนินการ โทรศัพท์ อายก็อาย บางเทื่อเป็นข่าวขึ้นมาอีก เสียรู้ เขาอยากอาย ปกปิดไว้ดีกว่า 500 อย่าหัวมันเถาะ ทานไป มันได้ใจติละพวกนี้ ครับ ก็ต้มไปเรื่อยๆ หลอกไปเรื่อยๆ เฮาก็เป็นเหยื่อไปเรื่อยๆ ครับ บางเทื่อมันเป็นหมื่นเป็นแสนก็มีเด้ เป็นสมาชิกเอาบัตรนี่ไปซื้อสินค้าราคาแพง ลดได้เท่านั้นเท่านี้เปอร์เซ็นต์ ครับ ให้ระวังนะครับ นี่เขาเตือนมาแล้วครับ มาแบบใหม่ อ้างแลกบัตรส่วนลดค่าอาหารเครื่องดื่ม ครับ มนุษย์เฮาก็มีแต่กินกับกินนะครับ แต่ว่ามันเจ็บไข้ได้ป่วยหลาย ย้อนมันกินหลายนี่แหละครับ แล้วกินบ่เลือก แล้วกินอาหารที่มันบ่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย นั่นบ่ครับ อันนี้ก็แล้วแต่ครับ เฮาก็ระวังเอา เพราะว่าอยู่โรงพยาบาลคนป่วยหลาย โรคที่มันบ่ติดต่อนะครับ เป็นต้นว่าเบาหวาน ความดัน โรคหลอดเลือดสมองจั่งซี้ครับ บ่แม่นโรคติดต่อเด้ โรคที่ท่านเฮ็ดเองนะครับ ที่ท่านกินเข้าไปหลายๆ แล้วก็บ่ออกกำลังกาย โดยเฉพาะแป้งแล้วก็น้ำตาลบริโภคเข้าไปหลายๆ ครับ มันก็จะไปกระจุกอยู่ตับแน่ อยู่พุงแน่ อยู่หม่องนั้นหม่องนี้ ร่างกายขับออกมาบ่ได้ มันก็สะสม ท่านก็ป่วยบาดนี้ แม่นบ่ล่ะครับ ให้พิจารณาเด้อครับเด้อ ครับ สิเอาหยังเข้าปาก เอาหยังเข้าคอเข้าท้อง เบิ่งก่อนว่า ครับ มันเป็นพิษเป็นภัยต่อร่างกายบ่ มื้อนี้เฮากินหลายโพด มื้ออื่นก็ลดน้อยลง บ่แม่นว่าบ่ให้กินเลย ให้กินครับ แต่ว่ากินแบบซิม อย่ากินหลาย กินได้ทุกอย่างครับ แต่ว่าอย่ากินหลาย โดยเฉพาะหน้านี่มันหน้าบักม่วง ข้าวเหนียวบักม่วงนี่ โอ้ เฮฮาเลยครับ บักม่วงสุกกับข้าวเหนียวนี่มันเข้ากันดีปานหยังครับ